สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ครัวของคริสนะครับ วันนี้คริสมาชวนทำเมนูง่ายๆหนึ่งเมนูเนาะเนื่องจากว่าอยู่คนเดียวนะครับวันนี้คริสก็เลย อตอนแรกเนี่ยจะทำเป็นกับข้าวแต่คิดไปคิดมาอยู่คนเดียวก็เลยจัดเป็นอาหารจานเดียวเลยแล้วกันนะครับก็เป็นกุ้งผัดน้ำพริกเผานะครับใบโหระพาเนาะมีความหวานหอมของน้ำพริกเผาแล้วก็มีความหอมของใบโหระพาอีกนะครับวันนี้คริสก็เสิร์ฟคู่กับไข่ดาวกรอบๆของคริสนะครับวิธีการทำไข่ดาวกรอบๆของคริสก็ง่ายมากๆเลยก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสนะครับฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้พบกันบ่อยๆเวลาที่คริสมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเมนูนี้กันมากขึ้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงถ้าเกิดว่าใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วก็มาเริ่มเตรียมตัวที่จะทำกุ้งผัดน้ำพริกเผาใบโหระพาของเรากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมกุ้งกันนะครับเริ่มด้วยการเด็ดหัวออกนะครับ ตัวหัวเนี่ยแล้วก็เปลือกเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ทำน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปสำหรับที่จะไปทำข้าวต้มหรือทำอะไรที่เป็น อาหารทะเลก็ได้นะครับ มีอะไรมากก็เด็ดหัวออกเอาเปลือกออกนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ ส่วนหางตรงกลางที่เป็นแหลมๆนะครับเอาออกด้วยนะครับ เวลาทานจะได้ไม่ทิ่มปาก เสร็จแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะครับ โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับก็ เท่านี้นะครับการเตรียมกุ้งเนาะไม่มีอะไรมากเด็ดหัวออกแกะเปลือกออกเอาหางแหลมออกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะครับกุ้งของคริสก็เรียบร้อยนะครับหัวออกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเนาะเอาหางแหลมตรงกลางออกนะครับส่วนเปลือกกับหัวเนี่ยก็อย่างที่คริสบอกนะครับเดี๋ยวคริสจะเก็บไว้ในช่อง freeze นะฮะใส่ถุงเก็บไว้ในช่อง freeze แล้วก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้ทำน้ำซุปเนาะเดี๋ยวคริสว่าเดี๋ยวเมนูหน้าเดี๋ยวคริสจะทำข้าวต้มกุ้งนะครับก็เอาหัวนี่แหละมาทำน้ำซุปสำหรับทำข้าวต้มกุ้งนะครับ โอเคเตรียมกุ้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นกันต่อครับมาครับพอเราแกะกุ้งเรียบร้อยเนาะเราก็มาดูส่วนผสมอย่างอื่นกันนะครับอันนี้อันนี้คือพริกกับกระเทียมนะครับคริสใช้พริกขี้หนูนะครับตำกับกระเทียมเนาะพอหยาบๆนะครับก็ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็อาจจะ เพิ่มพริกเข้าไปมากกว่าสัดส่วนที่คริสให้ไว้ท้ายคลิปนะครับโอเคพริกกับกระเทียมเรียบร้อยก็มาถึงใบโหระพานะครับก็เดี๋ยวเราก็จะ เอาใส่เข้าไปตอนที่เราผัดเนาะแล้วก็เหลือไว้ ยอดสวยๆเอาไว้แต่งหน้าจานนะครับก็โอเคมาถึง ส่วนที่เราจะต้องหั่นเนาะก็จะมีต้นหอมนะครับต้นหอมคริสล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัดรากเขาออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะครับคริสจะหั่นท่อนเนี่ยประมาณ นิ้วหนึ่งใกล้เคียงนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่า ประมาณนี้นะครับต้นหอมเนาะ พอได้ต้นหอมอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพักไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึง หัวหอมนะครับ ก็ใช้หัวหอมใหญ่นะครับคริสก็ปอกแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาผ่าครึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หั่นตามยาว ประมาณนี้หัวหอมนะครับ เรียบร้อยก็พักไว้ที่มุมหนึ่งของเขียงเหมือนกัน โอเคคริสจะไม่ใส่จานเนาะขี้เกียจล้างเยอะ ตามด้วยพริกนะครับ โดยปกติเนี่ยใช้พริกชี้ฟ้ากันนะครับ แต่ว่า พริกชี้ฟ้าของคริสเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเก็บไม่ดีนะครับ ไม่ได้ดูก็เหี่ยวหมดเลย พอดีว่ามีพริกแดงจินดา ซึ่ง เลือกเอาที่เม็ดใหญ่ๆนะครับ มาใช้แทนพริกชี้ฟ้าเนาะ เม็ดเขาก็ใหญ่เกือบเท่าพริกชี้ฟ้าเลยทีเดียว แต่ระวังเผ็ดนะครับ ถ้าใช้พริกแดงจินดาแบบคริสนะ ก็ ให้เอาเม็ดออกเอาไส้ออกเนาะ ถ้ากลัวเผ็ดนะครับ โอเคพริกเรียบร้อยนะครับ ก็ พักไว้อีกมุมหนึ่งของเขียงเช่นกัน ตัวผักของเราเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวซอสกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผัดของคริสเนี่ยจะมีนมด้วยนะครับ ใครจะใช้เป็นนมจืดอย่างนี้แบบคริส หรือว่าใครจะใช้เป็นนมข้นจืดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบที่ใส่ต้มยำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าคริสอยากให้น้ำผัดของเราอ่ะข้นๆนิดนึงเนาะ ไม่เอาแบบน้ำน้ำใสๆแบบน้ำเปล่านะครับ อันนี้จะคล้ายๆผัดหอยลายนะครับ จะมีความข้นๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วย น้ำพริกเผานะครับ น้ำพริกเผาของเราค่อนข้างหวานอยู่แล้วเนาะ อ่ะคริสก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำพริกเผาเราก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ ฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ เราจะมีซอสหอยนางรมด้วยนะครับ ก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ นิดนึง ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ นี่แหละประมาณนี้แหละคือซอสที่ เราจะเอาไว้ผัดเนาะก็มีเท่านี้นะครับคริสอ่าสไตล์ของคริสนะครับ ก็จะแบบ รวมซอสทุกอย่างไว้ในถ้วยเดียวกันหมด เพราะว่าขี้ลืมนะครับ กลัวลืมตอนที่ผัดเนาะก็เลยรวมไว้ก่อนทีเดียว แล้วก็สะดวกด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันดีกว่าครับ ทุกอย่างพร้อมละโอเค ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้กระทะเราร้อนสักนิดนึงนะครับ โอเค ร้อนแล้วล่ะ ใช้ไฟกลางนะครับ ก็ผัด กระเทียม พริกของเราให้หอมนะครับ พอเขาเริ่มหอมแล้วนะคริสจะใส่หัวหอมใหญ่ลงไป พอหัวหอมใหญ่ของเราเริ่มใสๆนิดนึงอย่างนี้นะครับเริ่มสุกใสนิดนึงเนาะ คือจะใส่พวกซอสที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อกี้นะครับลงไปเลย โอเคพอใส่ซอสลงไปแล้วนะครับเขาก็จะแห้งๆเนาะคริสก็จะเติมนมลงไปนิดนึงเราไม่ต้องใส่นมลงไปเยอะมากนะครับก็ใส่แค่แบบพอให้กระทะไม่ไหม้นิดนึงนะเพราะว่า เดี๋ยวเวลาที่เราใส่กุ้งเนี่ย น้ำจากกุ้งเขาจะออกมาอีกนะครับถึงเวลานั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าน้ำน้อยเกินไปค่อยเติมนมนะครับ พอตัวที่เราผัดเริ่มร้อนนะครับเริ่มกลับมาเดือดนี้นะครับ ก็ใส่กุ้งไปเลย ที่คริสไม่ใส่กุ้งก่อนเนี่ยเพราะว่า คริสไม่อยากให้กุ้งเขาสุกแล้วก็ แข็งนะครับคือกุ้งเนี่ยถ้าสุกนานเกินไปผ่านความร้อนนานเกินไปเขาจะแข็งนะครับ โอเคพอเราใส่กุ้งอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าเห็นว่าแห้งเกินไปเนี่ยจะใส่นมเพิ่มหรือว่าจะใส่น้ำเพิ่มก็ได้นะครับพอใส่นมลงไปเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว ให้เพื่อนๆลองชิมรสดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคครับของคริส รสชาติได้ตามต้องการเดี๋ยวคริสจะเหลือใบโหระพาไว้ยอดหนึ่งไว้แต่งหน้านะครับ ก็พอได้อย่างนี้แล้วก็ ใส่โหระพาลงไปเลยนะครับ วันนี้คริสไม่ได้ไปผัดหลังบ้านเนาะใช้กระทะข้างในบ้านก็จะไม่ค่อยแบบว่า สะใจโฉงฉางเท่าหลังบ้านนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้วันหยุดข้างนอกบ้านเสียงดังมากๆ พอใส่ใบโหระพาลงไปเราก็เริ่ม <coughs> มีกลิ่นหอมของใบโหระพาออกมาแล้วเนาะ น้ำลายไหลแล้วตอนนี้ ใส่ต้นหอมครับใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะครับคริสไม่ชอบต้นหอมแบบเละๆนะครับคริสก็จะใส่ต้นหอมทีหลังสุดเนาะ พอใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็คลุกเคล้าสักนิดนึงพอได้ที่นะครับก็ใส่พริก ลงไปเลยพริกชี้ฟ้า หรือว่าของคริสเป็นพริกแดงจินดาที่สมมติว่าเป็นพริกชี้ฟ้านะครับ โอเคเรียบร้อยปิดไฟแล้วไปเสิร์ฟกันเลยครับ ผัดกุ้งของคริสวันนี้ก็เดี๋ยวขอเสิร์ฟเป็นอาหารจานเดียวนะครับวันนี้อยู่คนเดียวเนาะก็เลยไม่ได้ผัดเยอะแล้วก็พอใส่จานแล้วรู้สึกว่ามันน้อยๆโหรงเหรงนะครับก็เลยอ่ะไปทอดไข่ไปไปทอดไข่ดาวนะครับแล้วก็ มาเสิร์ฟเป็นอาหารจานเดียวน่าจะดีกว่า ก็เรียบร้อยนะครับ กุ้งผัดน้ำพริกเผาใบโหระพาของคริสเนาะวันนี้อยู่คนเดียวก็เลยทำเป็นอาหารจานเดียวนะครับ ผัดกุ้งไม่ได้เยอะ แล้วก็ เสิร์ฟกับข้าวแล้วก็คู่กับไข่ดาวนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆทานคนเดียวนะครับ อร่อยอร่อยอยู่คนเดียวเนาะไข่ดาวของคริสก็เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงอืมข้างนอกเนี่ยจะกรอบนะครับ เห็นนะครับ กรอบเหลืองเลยล่ะแล้วข้างในเนี่ยไข่แดงสุกอยู่นะครับ วิธีการทำของคริสเนี่ยก็ไม่ได้ยากไม่ได้แยกไข่ขาวไม่ได้แยกไข่แดงทอดลงไปทีเดียวพร้อมกันเนี่ยแหละนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเผื่อคริสอาจจะทำ วิธีทอดไข่ดาวของคริสให้เพื่อนๆดูแต่มันง่ายมากๆเลยคริสเลยยังไม่อยากจะทำเป็นเมนูเดียวๆนะครับแต่ไงเดี๋ยวไว้ดูความเหมาะสมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาทำกันอาจจะปรับแบบว่ามีวิธีการทอดหลายๆวิธีนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเหมาะสมกันอีกทีหนึ่งเนาะก็วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวคริสขอไปจัดการกับเจ้า กุ้งผัดพริกเผาใบโหระพาของคริสให้เรียบร้อยก่อนนะครับหอมยั่วยวนมากๆเลยนะครับก็เอาไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์การทำอาหารในแบบของคริสก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ เจอกันบ่อยๆเวลาที่คริสมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะแบ่งปันไปให้เพื่อนก็กดแชร์กดไลค์ให้เยอะๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรหรืออยากจะคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวคริสตามมาดูเนาะอะไรที่ทำให้ได้จะพยายามทำให้นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนขอให้มีความสุขกับ กุ้งผัดน้ำพริกเผาใบโหระพาไข่ดาวนะครับแล้วไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปครับทุกคน Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย